จะมาดูกล้าม
เดินเดิน
เออ
อ่า
ไม่ไหวเหลือกล้าม
เอาพี่แบงค์มาดูกล้าม
อยากให้เต็มตัว
ไม่ไม่ต้องเอากล้ามปูนะ
อ่ากระชับเลย
เอากล้ามปกติก่อนก็ได้
เออเอาเก้า
เออ
ไม่ต้องห่วงกล้ามปูเลย
เออ
มีแต่คนห่วงกล้ามปูบอกว่าอย่าให้ไบร์ทเป็นกล้ามปูนะ
โอ้ย
เขาบอกไบร์ทไม่ชอบ
เมื่อยไหมอะยังเมื่อยอยู่วะ เมื่อยอะ
ต้องซ้ำบ่อย
เขาให้จับมิไบร์ทจ้างเทรนเนอร์เพิ่มป่ะลูก
ไม่ไม่มีก็มีคนแนะนำอยู่แล้ว
ผมหล่นจริงนะ
ๆเออมันมีเม็ดฝน
เขาให้ไปทุกวันเหรอวันเป็นวันก็พอ
วันนี้ก็ไม่ได้ไปอีกดิ
อืม
ถ่ายดึกไหมอะ มีซีนนั้นปะ
วันนี้ เสร็จกี่โมง
มีเขียนไว้นะแต่ว่าไม่รู้ยังไง ว่าเขาจะหลอกอะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องบอก
โรงพยาบาลไง
มีหลอกด้วยนะ
โอ้ยเยอะ ทำไมอะก็กดสิ เอาแล้วทิปล่ะ
ฝนตก
เออมีฝน
ไปที่กู ทำไมคันหู
ทำไมเขานัดไบเช้าจังเลยอ่ะ
เออ
ใบรับจ็อบมาช่วยเขาติดตั้งใช่ไหม
ฮะเออติดตั้งกล้องติดตั้งไฟเปล่า
เดินสายไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม รับจ็อบพิเศษ
มาถือที่ให้ปะจะได้ไม่ต้องสั่น ข้าวเหนียว
เอาก็นัดเช้าไงก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานกัน
จ้า
เออ
แต่ถ้าไบร์ทมาก่อนพี่จะทำงานไม่สาย
ถ้าไว้มาก่อนนี่ก็ดี
นี่สายชัวร์
ใช่ใช่เป๊ะสะดุดก้อนหินเหรอเมื่อกี้ไม่เป๊ะอะ
ตื่น แต่งตัวนานเลย แต่งตัวนานไปสิบห้านาที
เสื้อรูดซิปได้ละ
เลือกเสื้อละสิ
แกรูดซิปเสื้อเนี่ยนะ
ทำไมนานวะไม่รู้อ่ะ
ตื่นกี่โมงอะ
ห้าห้าโมงฮะ
ปัดผมอยู่
เสร็จหกโมงอ่ะตั้งชั่วโมงนึงอ่ะ
อืม
ไบร์ทปัดผมอยู่หรือเปล่าปกติไม่ปัด
เออ
เออน่าจะ
เขาจะได้ดูรายการ
ปกตินะแบบอย่างมากก็สี่ห้านาทีเอง
ม้ากลับแล้วเหรอ ม้ากลับแล้ว ไม่ต้องปีนเข้าบ้านแล้ววันนั้นปีนยังไงอะ
มากับ เออปีนยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันปีนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอบ้านไบ
โอ้
นะ
กลัวใครเห็น
ไม่แล้วมันก็ปีนแล้วก็เข้าในบ้านได้เลยเหรอ
ปีนกันมือดำหมดเลยอ่ะ
แล้วเข้าตรงไหนอ่ะชั้นสองเหรอหรือว่าแค่
หรือว่าแค่รั้ว ปีนเข้ารั้วหรือปีนเข้าในบ้าน
ต้องข้ามบ้านอีกบ้านหนึ่งเลยอ่ะ
อ่ะ
ไปขอเขาเข้าเหรอ
เอาแล้วไปขอเขาเปล่า
ไม่มันไม่มีใครอยู่
ก็นั่นไงเขาไม่มีใครอยู่แล้วไปปีนใช่ปะ
ระวัง เดี๋ยวปืนสองปน คนนึกว่า
ดีนะบ้านไว้ไม่อยู่แถวสามแถวสี่นะเออสามสองหลังเลย
ไม่แล้วก็ แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าไปในบ้านก็
ไต่แบบแมวอ่ะ
แสดงว่ามันไม่ได้ไม่ได้ปิดหน้าต่าง
แล้วไม่มีกุญแจสำรองเหรอ
ข้างบนบ้านอ่ะ บ้านไม่ได้ปิดหน้าต่าง
มันต้องเลื่อนของไว้อะ มันมีทริค ยังกับ ยังกับบ้านแบบว่า
ขึ้นข้างบนไหมอะฝนตก
รู้แล้วเดี๋ยววันหลังไปขึ้นละ
มีรหัสลับอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยววันหลังพี่ไปขึ้นมั่ง
เออวันหลังไปขึ้นบ้าน
เอ้ยไม่รู้หรอกก็ทำยังไง
ต้องปีนครับ
นี่
ต้องทำไงอะถามทริคนี้
เออ
มันเป็นการ แนบกระจก
เวอร์แล้ว ไอ้นั่นเริ่มเป็นหนังแล้ว
ขึ้นข้างบนไหมอะฝนตกอะ
เอาจริงๆ
เอายืนในนั่นหน่อยมะ
ขึ้นข้างบนเถอะฝนตก
โดน
ใช่ไหม
ใต้ต้นไม้หน่อยมะ มันมีละอองฝน
เปิดกระจกได้ปุ๊บ มุ่ง <laughs> เขาเรียกอะไรนะไอ้ ไอ้มูลี่อะไร
ม่าน
เออ
เออ
เออมูลี
เออเออ
ตึง
แหวก
โว้ยหาที่ปีนเกือบตาย
เข้าทางไหนอะหน้าบ้านน่ะเนาะ
หลังบ้าน
ใช่
อ๋อหลังบ้าน
อ๋อต้องเข้าหลังบ้าน
ประตูมันล็อกไง
อ๋อทะลุเข้าไปในบ้านหลังนึงแล้วก็ไปปีนเข้าทางหลังบ้าน
ใช่
โอเคเดี๋ยววันหลังจะ
แล้วทำไมไบร์ทไม่มีกุญแจสำรองอีกอันหนึ่งเหรอ
เลยไม่เจอ
มีตั้งสามอันแล้วนะแต่ไม่รู้ไปไหนกันหมดเอาไปไหนกันไม่รู้
หมายถึงที่ตัวไบร์ทเก็บไว้อะไม่มี
เอามาอันหนึ่งกับวุกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ
พี่เอเปล่า
ใช่
มันหาย
เพื่อนกับสาว
อืม
หกโมงครึ่งนัดใครบ้างนะ
อืม
ไบคน
คิดปั๊บ
ไบร์ทคนเดียว
นัดไว้คนเดียว
ไบคนเดียวมาช่วยเดินสายไฟ
นะ
โยงสายไฟจากชั้นล่างขึ้นชั้นหก
ชอบมาคนแรกๆอ่ะ ไบร์ทกับไอปอ
อ๋อมีปอด้วยเหรอ
อ้าปออะ
แล้วไหนอีปออะ
ไหนปอ
ปอเขาอยู่ข้างบนแล้วเปล่า
อุ้ย
นี่มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
โมอยู่มั้ง
อ้าวนี่ไป โอ้จำผิดว่ะ
ทำไมอะ
อ้าว
คือ
ภาพไปไปจำอีกโรงพยาบาลนึงอ่ะ
เอกชัย
แล้ว
เออ
อะไร
มีไหมเอกชัยมีปะ
เอกชัยเอกชัยมีใคร
วันพุธ
ไม่มีปะ
นี่ถ้าไม่เจอนะไว้ก็หาไอ้ภาพที่ไว้นั่นแหละที่ไว้จำไว้อะ
ที่จอดรถน่ะเหรอ
อยู่ไหนวะ <laughs> ย้อน กลับเลยไปแล้วมั้ง
ไม่มีโรงพยาบาลเอกชัยไหมอะ
ครั้งที่แล้วไปก็จอดนี่เหรอ
ไม่จากข้างบน
ข้างบนจากข้างบน
ชั้น
อ๋อ
ชั้น
สาม
เออ
สามอ่ะ
ชั้นสี่
ไม่คุ้นเลย
ชั้นสี่
ชั้นสี่โดนดักอยู่
ที่มาเคาะกระจกแล้วเปิด